ต่อจากตอนเที่ยงเลย ภารกิจกู้ดาว ภารกิจกู้ดาวมาแล้ว ใครไปโกรธวะคนหนึ่ง โอ้ ไม่ไม่โกรธคนหนึ่ง มาเลย ไม่มีความดีกว่า ไม่เอาเลยละพอร์ต มาแล้วไอ้ภารกิจกู้ดาวเอ๋ย พี่มาแล้วน้อง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน โอ้ยชื่อนี่ก่อนเพื่อนเลย ไอ้นางเงือกเนี่ย แล้วตามด้วยอาญา เอาเออแบนอาญาเออเบนไปเลยอาญา ไม่แบนไปเลย มูหลาดก็แบนดุนแบนนะมูหลาด เฮ้ยหนูมึงไม่แบนสักตัวเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ถ้ามีเสียงแทรกก็ย่าผมดูโทรทัศน์อยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แล้วพ่อผมก็ ร้องเพลงอยู่นะ ถ้ามีเสียงแทรกก็ไม่แปลก เอ้า
ตามคุณเลือกแล้ว
เอ้า แล้วก็ จะมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทำไมไม่ มีมันเลือกวะ แทงเอาไว้ support ไว้ตัวสุดท้ายได้ เออดีหน่อยตอนนี้พบแทง ไม่ใช่ไม่ใช่ support แบบเป็น fighter
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอแวน น่าจะแยกดันได้อยู่มั้ง ถ้ามันกันไม่หนาก็แยกดันได้อยู่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นั่นแหละ ไอ้เหี้ยเพิ่มเกราะในเพิ่มเกราะ หมึกมันแปลงร่างเกราะก็เยอะอยู่แล้วโดนวันเดอร์อีกใส่อีก วิ่งเร็วอีกเกราะก็เยอะอีก ยอดเลยโอ้ ยอดเยี่ยม รู้สึกว่าอีชาติช่วงนี้มันคนเล่นเยอะกระจังวะ คนเล่นโคตรเยอะ ไม่ทำไมมันโหดเลยหรือมันอะไรมันเล่นเยอะจังช่วงนี้คนเล่นอีจ้า อีจ้าหรือตัวอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้อีจ้ามั้ง ชื่อไม่อ่านนะแต่ไม่อ่านอ่านไม่ออก เมสปอร์ต สายควบคุม
สู่ อาร์ โอ วี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน สนุยานฟาร์ม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แกล็กมันมากวนแน่ เชื่อไหม มันมากวนแน่เลย ดูนะ คอยดูคอยดู มันจะต้องโผล่หัวมาสักที่หนึ่งอ่ะ เห็นยัง ห้าสี่สาม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ สัตว์นี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมไอ้เหี้ยเกือบตาย แต่ก็ช่างนะได้ตังค์ฟรี กิจการคือแกรก ไอ้ยังอ่ะบอกแล้วมันต้องมากวนแน่แต่ไม่คิดมันจะมาลึกขนาดนี้
An ally has been defeated.
มันมาโคตรลึก ว้ายเหี้ยโดนใบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว้าย เหี้ยนี่มันกวนว่ะ ดูให้หน่อยดิ ดูให้หน่อยดูให้หน่อยดูให้หน่อย เดี๋ยวแต่เดี๋ยวกู มึงเจอกูแน่เหี้ยของกูเกิด เจอกูไอ้เหี้ย late game late game เจอกูแน่ ไม่ไหวแน่ มันก็ก็จะเกิดแล้ว ไม่ไม่ซี มึงโดนความ ไม่โดนความโดนกวน ไม่ไม่เวลสี่เลย
Dragon and Slayer have appeared.
An ally has been defeated.
อืม
โจมตี Abyssal Dragon
เนี่ยแล้วพอแวนไว้อะมันเอาดัก ช่างมัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยมัน
Dragon has been defeated.
ปล่อยมันได้ปล่อยมัน หรือจะเอาได้นะ น่าจะได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไม่ได้เฉย โดนเล่นด้วย ตาย ด้วยตัวอะไร
You have been defeated.
ของอีจ้า ตัวอะไรของอีจ้าวะลูกบอลเหรอ โอ้ยบับลูกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายหนึ่งแล้ว โอ้
เลน Dark ของเรา
ยับข้างบนอะ ยับยู
An ally has been defeated.
ยี่ เหมือนกระดาษที่เพิ่งขยำ ขยี้
Victory!
ขยำขยี้กระดาษ ลิซ่ามันโหดจังวะ คนเล่นเยอะชิบหายเลย มีทุกตาเล่นทุกตามีทุกตา
An enemy has been defeated.
ลิซ่า ไม่รู้มึงจะเยอะไปไหน หนึ่งลงก็ยาก ไม่ลงยากอะไรนะมัน skill มันกวนอะ ไอ้ยูสตันกับขังอะไม่มีปัญหาสำหรับนาครอส ถ้าเล่นตัวอื่นนี่น่าจะหัวร้อนอะ ดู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  ดูมันดูมัน ดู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  มันก็ไปเดี๋ยวกูเกือบตาย อย่างเฮียเลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ถอยถอยถอย
กำลังถูกส่งออกไปดู
ข้างล่างถอยถอย
เพรส ฝากดูแลป้อมด้วย
เนี่ยแดงแกลบเลย
An ally has been defeated.
หัวอะไรข้างล่างถอย
An enemy has been defeated.
จ้ามีสเกลบอล มันการให้ ในการบนให้ มันว่าไปข้างล่างแล้ว
An enemy has been defeated.
บนน่าจะได้ ได้ได้บนได้
กำลังไป
ไม่ต้องโอ้เองข้างบนอะ มาแล้วน้อง
ป้อมเลนกลางของเรา
น่าจะมา บอกแล้วมาแน่
Your team has destroyed a tower.
ยานน่าจะมาบนด้วย น่าจะดักยานตรงนี้ ติดหินอีกแล้วเกียร์จิ้มหายเลยหินตรงเนี้ย โคตรน่าเกลียดเลย มันตีไปแล้วปล่อยมันได้ปล่อยมันปล่อยมันถอยถอยถอย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ยมัน ตามกูยันปอเลย
Your tower has been
ตามกูยันป้อมอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ป้อมมันแตก ไม่ใช่ป้อมมันป้อมเราที่แตก เอ้ยเฮียผมขอโทษครับพี่
Enemy ultimate.
ผมขอโทษครับพี่
รวมตัว
ผีแล้วออกลาง แม่งดึงไม่แม่นนะกูโดนดึงได้ไงเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เอามันอะ แกลกอะเอาไปปาดมัน เอาเลย
An enemy has been defeated.
สวยหมึกสวย เออฟูโรน่าไม่รอด โดน โดนขนาดนั้นยังไม่รอด โดนดักด้วย จะตายสองแล้วไม่ได้ฆ่าใครเลย
An ally has been defeated.
รวมดิ
รวมตัว
รวมรวมวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์
โจมตีป้อมศัตรูเลย
รวมรวมรวม
รวมตัว
ไม่มีพันนิกเดอร์ กูอยากจะยิงแม่นตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Lasso of
Dragon has been defeated.
เฮ้ยเฮียช่วยกูด้วยกูไม่มี skill หนีแล้ว
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยอย่ามันเอาสูตรว่ะ เหี้ยซูมอย่างนั้นใครก็อยากยิงโดนวะ มันอย่ายืนนิ่งๆให้ยิงโดนเหรอ โอ้ดูโคตรเหี้ยเลย
ของเราถูกโจมตี
ดูเหี้ยมันขังอะโคตรเหี้ยเลย ยิงฆ่าเก็บบอลมันดิ กูตายสามแล้ว ไม่ต้องหาตัวอะไรล่วงแล้ว ข้างล่างอ่ะไปแล้วป้อม ป้อมข้างล่างไปแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught. Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ดักกูที่หายเลยพวกเฮียนี้เนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
พวกแก เอ้าขวาไม่เกิด อย่าบูด แล้วก็กูดาสองชิ้นแล้ว มันเลือดโลนะอยากได้
Shut down. An ally has been defeated.
มันน่าจะป่าจะตาย
Enemy double kill. Shut down. Double kill.
มึงจะแรงจังเลย
You have been defeated.
เฮียซอยเหมือนกูตายเลย มันสตันดู
Cross stitching. Your tower has been destroyed.
ซอยยับยับ ป้อมกลางน่าจะแตกด้วย ไม่ไม่แตก แยกดันได้ไหมวะ ใครได้ไปที่ดาร์กหน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปเก็บสีเขียวหน่อย ไปเก็บสีเขียว เก็บสีเขียว เก็บเลย เก็บเองก็ได้วะ มันน่าจะอยู่ที่มังกรมากกว่า มังกรใช่ไหม ไม่อยู่ ไม่ป่วนป่ากูจังเลยวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไม่ป่วนเปี้ยนที่ป่ากูตลอดเลยพวกนี้เนี่ย
An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
Double kill.
เชี่ยใครดึงไปอ่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ไม่ได้ เด็กกูล็อก หยิบไปก่อนเลย อ้อยชิบหายเน็ต โอ้ จบแล้วกูตายแน่ ตายแน่แน่จบแล้ว เออ นั่นไง เน็ตหลุด
You have been defeated.
ถอย
เน็ตหลุด ตายโคตรโง่เลยเฮ้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ย
Your tower has been destroyed.
โอ้หลุดอีกแล้วเหรอ หลุดสองรอบเลย ไหนซอยจูมัน
Double kill. Shut down.
ถอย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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดาก่อนเคลียร์ดาก่อน
ถูกโจมตี
ไอ้ที่เนี่ยเด้งแป๊บเลย
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ ระวัง Abyssal Dragon ให้ที ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่ยานยานถึกอะ
ถอย
ยานมันจะถึกไปไหนวะ มันขึ้นบนไหม มันขึ้นบนจริงด้วย โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเกมไม่ถึง ถอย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 
An enemy has been defeated.
เอาอยู่
An ally has been defeated.
เอาอยู่
Ultimate.
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยอ่ะนะไวด้วยนะไวกว่านาคอได้ไงวะ
Has been defeated.
ผมล่างได้อยู่ป้อมหนึ่ง มึงไวกว่านาคอได้ไงเหี้ยงงเลย อันนี้มันบุกอะไรมั่ง เดี๋ยวว่าความไอ้ skill สอง นี่ ยานพุ่งไปข้างหน้าสร้างความเสียหายกายภาพแปดร้อยบวกแปดร้อยสองความทำให้ ลอยขึ้นสองจุดห้าวิ ไม่บอกว่าลิงเร็วขึ้น นี่ skill เนี้ย แล้วก็อ่าลดความเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าไงลดความเร็วสิบเปอร์เซ็นต์ กูก็เดินช้าเลยไม่ออกเสือกด้วย เนี่ยไม่ได้อยากคิดไอ้เหี้ยบับโลโก้
ฉันขอบัฟนะรวมตัว
น่าจะแค้นหน้าดูกู เพราะตอนนั้นเรื่องมันเกือบตาย เอาไอ้เหี้ย skill ซ้ำที่เดิมอีก เจริญ ปาดก็ไม่ได้เมื่อกี้ปาดไม่ถึง วางนะอีจ้างไปตรงกลางอ่ะ เอาเชี่ยไม่เบิร์ด
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
อย่าง มันปล่อยมัน
Your tower has been destroyed.
เอา ป้อมดีกว่า อร่อยกว่าเยอะ อสังหาริมทรัพย์ของมึงเป็นของกูแล้ว
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่เกิดด้วย ชนะแล้ว
Has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยภารกิจกู้ดาวกูได้แล้วโว้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยตานี้ ภารกิจกู้ดาว ยาฮู กู้ดาวได้แล้ว เสร็จ เรียบร้อย ไหนดูหน่อยดิ รู้สึกมันเหล็กหน่วงหน่วงพอถ่ายคลิปมันหน่วงหน่วงแปลกๆ ไหนดูซิ ความเสียหายมันทำโคตรน้อย แม่ง <laughs> หมึกมันเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะมันเท่ากันเลยอ่ะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากันอะ ทีมไว้แม่งก็โคตรน้อยด้วยนะ ก็เจ็ดครั้งทีมไฟ แม่งไฟกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ยี่สิบสามครั้งเลย แม่ตอนนี้มันไร้ประโยชน์อะ นอกจากไปเก็บบัฟมังกรกับได้แล้วก็ ไป เคลียร์เลน ดันป้อมก็ได้ประโยชน์แล้ว ไม่นะตัวจะมันไร้ประโยชน์ อีกตาเลย อีกตาเดี๋ยวค่อยอัพ